ถือว่าเปิดบ้านกลุ่มความได้เปรียบก่อนสำหรับเปแอสเชนะครับโอ้โหโดนวิลล่าก่อนแหละก่อนรัวแซงรวดเลยครับสามประตูต่อหนึ่งสำหรับแอสตันวิลล่าโดนทางปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับ เปแอสเชครับเปิดบ้านครับปาร์คเดอแพรงครับรัวแซงชนะแอสตันวิลล่าได้ สามหนึ่ง หลังเสียประตูก่อนในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแปดทีมนัดแรก ที่ปาร์คเดอแพรงวันนี้นะครับเริ่มต้นมาในช่วงสิบนาทีแรกเปแอสเชเนี่ยลุยเข้าใส่ทันทีและมีโอกาสยิงหลายครั้งทั้งอุสมานเดเบเล่วิตินยาคุชาควารัสเคเรียแล้วก็นูโน่เมนเดสแต่ว่ายังไม่เป็นประตู ผ่านไปช่วงครึ่งชั่วโมงแรกครับแอสตันวิลล่าเนี่ยได้ลุ้นยิงคืนครั้งเดียวจากจอห์นแม็กกินส์นะครับที่ลองสองไกลแต่ก็ไม่เข้ากรอบ แต่กลายเป็นว่าวิลล่าครับที่บุกน้อยกว่าแต่ขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ นาทีที่สามสิบห้าหลังตัดบอลได้กลางสนามก่อนจบที่มาคัสแรดฟอร์ดครับไหลบอลเข้าเขตโทษฝั่งซ้ายให้กับยูริติลิมันตามไปตวัดเข้ากลางเลยถึงเสาไกลครับมอร์แกนโรเจอร์ไปง่ายๆตรงตาข่าย แล้วเปเช่ครับตามที่เสมอ หนึ่งหนึ่ง ได้ในอีกสี่นาทีถัดมานูโน่เมนเดสครับจ่ายบอลให้กับดิซิเรดูเวเลี้ยงตัดจากซ้ายเข้าในก่อนตะบันจากนอกเขตโทษส่งบอลเช็ดคานเข้าไปอย่างสุดยอดครับสวยงามเลย เจ้าถิ่นนะครับเกือบเกือบแซงนำได้นาทีที่สี่สิบสี่ดิซิเรดูเอรับบอลจากควารัสเคเรียก่อนให้หัวด้วยขวาในเขตโทษนะครับเอมิเลโนมาร์ติเนสเนี่ยต้องทุบทิ้งแบบไม่กล้ารับบอลมันไม่พ้นอันตรายครับเดเมเล่เก็บได้จ่ายให้กับดูเอซัดอีกทีแต่คราวนี้บอลหลุดกรอบออกหลังไป ในครึ่งหลังนะครับเปเช่เนี่ยแซงนำ สองหนึ่ง ได้สำเร็จเลยนาทีที่สี่สิบเก้าจากการเล่นสวนกลับของฟาเบียนรีสครับตวัดบอลขึ้นทางซ้ายให้กับควารัสเคเรีย เลี้ยงจี้เข้าเขตโทษก่อนล็อกหนีอักเซลดิซาซี่ถึงสองจังหวะแล้วซัดด้วยซ้ายสองบอลแสกหน้ามาร์ติเนสเสยใต้คาน แบบสวยงามเลยนะครับเฉียบขาดมาก นาทีห้าสิบแปดครับเกมโต้กลับของเปเช่เกือบได้อีกครั้งดิซิเรดูเอครับไหลเข้ากลางให้กับควารัสเคเรียข้ามหลอกให้กับฮาคิมี่ครับจับแล้วยิงด้วยซ้ายมาร์ติเนสต้อง super save ปัดทิ้งแบบวุดวิด แอสตันวิลล่าครับต้องปรับเกมรุกละส่งมาโกเซซิโอที่ยืมมาจากเปเช่ลงเจอต้นสังกัดจริงโดยลงเล่นแทนเจคอบแรมซี่ เปเช่ครับส่งบอลตัวตะข่ายได้อีกครั้งนาทีเจ็ดสิบเอ็ดครับควารัสเคเรียเนี่ยแทงบอลเข้าเขตโทษให้กับฮาคิมี่สปีดตามไปซัดมุมแคบแต่ว่าตำแหน่งของฮาคิมี่นั้นล้ำหน้าจึงไม่ได้ประตู แล้วโอ้โหจะจบ สองหนึ่ง อยู่แล้วครับแล้วก็เพื่อที่จะตามหลังแค่ลูกเดียวนะสำหรับ แอสตันวิลล่า แต่แล้วครับช่วงทดเจ็บนาทีบาปมันก็มาเกิดขึ้นครับ เปเช่มาได้ประตูย้ำชัยจากการหลุดเข้าเขตโทษของนูโน่เมนเดสครับก่อนล็อกหนีตัวบล็อกแล้วซัดเสียบใต้คานอย่างสุดยอดทำให้จบเกมเปเช่ครับแซงชนะแอสตันวิลล่าสามประตูต่อหนึ่งโดยนัดที่สองวิลล่าเนี่ยกลับไปเล่นในบ้านวันอังคารที่สิบห้าเมษายนที่วิลล่าพาร์คนะครับ โอ้ จะจบอยู่แล้วครับ จะจบอยู่ที่ สองหนึ่ง ตอนแรกครับ ก็ตามหลังลูกเดียวมันก็ยังแบบเออยังอยู่ในเกมง่ายๆกว่า แต่พอกลายเป็น สามหนึ่ง เท่านั้นเลยครับ มันทำให้เกมของ แอสตันวิลล่าเนี่ยลดลงมาเหลือแค่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ละ ตอนแรกเนี่ยประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ยังกุมเขาได้เปรียบเหลือแค่ลูกเดียวเนี่ยตามหลังสองลูกเนี่ยมันก็จะยากเข้าไปอีก สำหรับทีมของอูไนเอเมรี่นะครับต้องไปวัดกึ่นกันนัดที่สอง <laughs> วัดกึ่นกับหลุยส์เอริเก้อีกแล้วนะครับคู่ปรับเก่าที่เคยมีดราม่าซึ่งกันและกันนะครับ สมัยที่ เอเมรี่คุม เปเช่แล้วก็หลุยส์เอริเก้คุมบาร์เซโลนา นั่นแหละไปดูนัดสองแล้วกันนะครับ นั่นนี้ก็ถือว่า โดนเปเช่กลุ่มความได้เปรียบแล้วก็รูปเกมเนี่ยยังเป็นรองในเรื่องของการครองบอลนะครับ เพราะว่าแอสตันวิลล่าเนี่ยจะเน้นจังหวะสวนกลับโต้กลับมากกว่าแต่ก็ยังไม่เป็นผลมากเท่าไหร่ ก็ถือว่ายังอยู่ในเกมนะครับแต่อาจจะไม่ได้เปอร์เซ็นต์เยอะขนาดนั้น ก็ลองไปดูนัดสองนะก็ฝากกันด้วยครับสำหรับแอสตันวิลล่าทีมจากอังกฤษนะครับ ต้องไปเล่นในบ้านเดี๋ยวไปลุ้นกันเนาะ